รถไปอุดรแม่นบอแม่นบอตั๋วตั๋วตั๋ว ห้วยคือตั๋วกันขอตั๋วหน่อยขอตั๋วหน่อยแน่ ห้วยตัวเฮยังกันวะบอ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 ตั๋วแน่ตั๋วแน่ วันนี้ไปเล่นข้าวสารกันนะไปสิไปสิไปเล่นกันไปเล่นกัน นี่ <laughs> โอ้ยสนุกจังเลย <laughs> นี่แน่มือทำพี่อะไรกันอีสัตว์เอ้ย เอ้ยหนาวเว้ยโถโถเจ้าปลาเจ้าก็หนาวเหมือนกันสินะมามามาผิงไฟกันมาผิงไฟกัน นี่เฮ้เฮ้จับปิ้งย่างแดกแม่งเลย ขายพวงมาลัยแบบนี้ไม่กลัวโดนล้อเหรอครับปามีปัญหาอะไรโอ้ก็ทำอาชีพสุจริตอย่างนี้อยู่แล้วเดี๋ยวมันจะโดนล้อจริงๆนะเดี๋ยวมันจะโดนล้อโอ้ไม่เชื่อหรือรอ ว้าฮ่าฮ่า กูบอกแล้วว่ามันจะโดนล้อ เอาไปกลับรถผมได้นะฮะได้เหรอเกรงใจจังเลยไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจกลับรถได้กลับรถได้ ว้าฮ่าฮ่า เอามึงก็บอกให้กูกลับกูก็กลับแล้วไง บะหามบะหามซอยคอยหน่อยซอยคอยแน่ อันนี้ถอดเสื้ออันนี้ถอดกางเกง อะเฮือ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 มึงอย่ามายุ่งมือออกไปเลยนะมือออกไปว่าก็ซอยคอยแล้วนี่ ขอโทษทีที่มาสายแม่งรถโคตรติดว่ะมึงนี่แม่งแก้ตัวว่ะ นี่ไงเห็นยังเออรถแม่งโคตรติดจริงๆด้วย อะเฮ้อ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 อีไตอีไตคีโมจิ